แล้วนะครับเราไปต่อกันครับกับช่วงปากท้องสู้โควิดครับ
สู้โควิด
เอาละครับคุณผู้ชมครับและอาชีพที่ได้รับผลกระทบอย่างมากนั่นก็คือสถานบันเทิงนะโดยเฉพาะยามค่ำคืนต่างๆครับวันนี้ไปที่พิจิตรเจ้าของผับที่พิจิตรเขาปรับตัวคุณผู้ชมขายข้าวเหนียวหมูปิ้งมาหารายได้จุนเจือครอบครัวและลูกน้องครับช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้หลายคนครับก็พยายามจะหาทางรอดรวมทั้งเจ้าของผับในตัวเมืองพิจิตรรายนี้ครับถูกสั่งปิดชั่วคราวก็ต้องมาตั้งร้านขายหมูปิ้งแล้วก็ไส้หมูย่างอยู่ที่ริมถนนศรีมาลาเยื้องโรงแรมโอขะนครครับ
ค่ะ คุณปริญญาภัทรกรอายุสามสิบแปดปีค่ะบอกว่าตอนนี้ ไม่รอไม่ได้อะเนาะมันก็ต้องรีบทำอะไรเพื่อครอบครัวแล้วก็ลูกน้องเลยลองดูค่ะขายหมูปิ้งนี่แหละไม้ละห้าบาทไส้ย่างไม้ละสิบบาทข้าวเหนียวห่อละห้าบาทคือเน้นความอร่อยน้ำจิ้มก็เป็นสูตรพิเศษด้วยนะมีแบบหวานแล้วก็แบบเผ็ดแต่ละวันขายได้ประมาณสิบกิโลกรัมคือถามว่าดีไหมต้องเรียกว่าแค่พออยู่รอดได้ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ใครอยากอุดหนุนแวะไปได้ทุกวันเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เขาเปิดขายอยู่ริมถนนศรีมาลาเยื้องโรงแรมโอขะนครอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก แปด เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้านะครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ทุกคนก็ต้องปรับตัวแหละคุณผู้ชมฮะอย่างน้อยก็ตัวอย่างจากคุณปริญญาครับวันนี้มาจากจังหวัดพิจิตรครับ
ค่ะส่วนที่กำแพงเพชรอันนี้อีกอาชีพหนึ่ง